วิธีการถอดแผงคอนโซลของรถ วีออส อันดับแรกเราจะต้องไปถอดขั้วแบตเตอรี่ก่อน ถอดขั้วใดขั้วหนึ่งขั้วลบก็ได้ขั้วบวกก็ได้เพื่อเป็นการป้องกันลัดวงจรของระบบ ที่จะถอดคอนโซลนั่นเอง แล้วเราก็ไปทำการรื้อ การถอดคอนโซลนั้นสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นจะมีวิธีการที่เหมือนกันนั่นคือ ท่านจะสังเกตได้ว่ามีตะเข็บรอยต่อ แบบนี้ เราก็ต้องการ ถอดง่ายๆ ด้วยการแง้ม ที่เป็นจุดรอยต่อแบบนี้ ด้วยการเอามือนั้นดึงออกมา แบบนี้ ก็จะมีรอยต่อ เป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างวัสดุ ต่างชนิดกัน วิธีการถอดเราจะถอดจุดใดก่อนก็ได้ จุดนี้ก่อนก็ได้ หรือจุดใดก่อนก็แล้วแต่ที่มีรอยต่อแบบนี้ ก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก สำหรับคันนี้ผมจะบอกวิธีการถอดตรงจุดนี้ก่อน ด้วยการดึงออกมา แบบนี้ ดึงออกมา ง่ายๆอย่างที่เห็นนะ จุดล็อก เป็นพลาสติกตัวนี้ ทุกจุดจะเป็นพลาสติก จากภาพเห็นว่าเป็นพลาสติกสีออกชมพูชมพู ก็จะเป็น ล็อกเข้าไปในรูนี้ การล็อกคือการทุบลงไปการดึงออกคือดึงง้างออกมาเพราะฉะนั้น ทุกจุดมันก็ ใช้หลักการถอดแบบเดียวกัน ต่อไปก็เป็นอันขวามือ อันนี้ก็เหมือนกัน เอาแบบนี้ ออกมา เราก็วางไว้มุมขวา หรือวางไว้รวมกันเราอาจจะสับสนตอนประกอบ หน้าปัดก็ ดึงออกมา อย่างที่ผมบอก ดึงออกมาแบบนี้ นี่ตัวล็อกเหมือนกัน แต่คนละสี อันนี้สีขาว แล้วก็เป็น น็อตเกลียวปล่อย ให้ถอดน็อตเกลียวปล่อยออก รอน็อตเกลียวปล่อยออกแล้ว เราดึงแล้วปัดออกมา เราทำการปลดปลั๊กด้วยการกด ตัวนี้ลงไป กดลงไปแล้วดึงออก กดปลั๊กนี้ลงไป ดึงออก นี่การกด กด กดแล้วก็ดึงออก อย่าดึงตรงสายแบบนี้นะครับ อย่าดึงแบบสาย แต่สายขาดในเวลาดึงต้องกดปลั๊กแล้วก็ดึงออกทั้งปลั๊กเหมือนกันกับตัวนี้ ให้กดแล้วดึงออกมา ห้ามดึงเฉพาะสายแบบนี้ทำให้สายนั้นขาดในได้ แล้วก็ยกออกมาแบบนี้ ต่อไปแล้วก็ถอดชุดนี้ออกมา คือน็อตเกลียวปล่อย4ตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว คือน็อตตรงนี้นั่นเอง ทำการถอดออกมา เป็นแค่โค้งแฉก แล้วก็ดึงออกมา ก่อนที่เราจะทำการดึงออกมา เราให้ปลดปุ่มตรงนี้ก่อน สาย ตรงนี้ ด้วยการกด แล้วดึงออกมาเหมือนตัวอย่างสักครู่ที่ผ่านมา ก็คือปลดสายเส้นนี้ ด้วยการกด มีปุ่มกดอยู่ข้างหลัง กดตรงนี้ กดอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมา ยกออกมาอย่างนี้ เราก็จะเจอสายข้างหลัง ปลดออกมาปลดสายอีก และนี่คือสาย ที่เป็นปุ่มอยู่ด้านหลังวิทยุ คือปุ่มนี้นั่นเอง ให้เราปลดออกมา ด้วยการกด อย่างนี้ กดแล้วดึงออก กดดึงออก กดดึงออก สายเส้นนี้ก็เป็นสายอากาศวิทยุ นี่ไม่มีกด เสียบไว้เฉยแล้วก็ดึงออกเฉย การจับตรงนี้แล้วดึงออก ต่อไปก็เป็น ตัวนี้ ตัวควบคุม ให้ดึงออกมาเฉย ก็จะมีตัวล็อกสีชมพูอยู่ ดึงออกมา เป็นตัว ล็อกสีชมพู สีด้าน นี่ตัวหนึ่ง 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 ทั้งหมด4ตัว โดยปลั๊กที่เราจะต้องทำการถอดก็คือ อย่างที่เห็น ตัวไหนเกะกะเราก็ถอดออกด้วยการกดปุ่มนี้เข้าไป กดอย่างที่เคยบอก เมื่อสักครู่ กดปุ่มนี้แล้วก็ดึงออก แบบนี้ เส้นนี้ด้วย กดแล้วดึงออก ตรงนี้ก็เป็นสายเดียวคู่สีดำสีขาวแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ดึงออก ก็จะเป็นปลั๊ก เมื่อเราถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ชุดของมัน 1 1 2 2 3มี3ปลั๊ก ต่อไปเราจะถอดตัวนี้ เมื่อเรารื้อมาถึงจุดนี้แล้ว ก็จะเห็นตู้แอร์ ตู้แอร์ก็คือ ตัวดำๆเนี่ยเป็นกล่อง ที่บรรจุคอยล์เย็นนั้นอยู่หรือว่าบรรจุตู้แอร์นั้นอยู่ และนี่ก็คือ ตัวตู้แอร์ที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะรื้อต่อไป จุดต่อไปที่ต้องถอดก็คือ น็อต2ตัวนี้น็อตห้อย2ตัว แล้วก็ น็อตยึด พวงมาลัย แกนพวงมาลัยทั้งหมดทั้งรุ่น ยึดถอดออกมาตัวนี้ เมื่อเราปลดน็อต ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วลักษณะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้ ต้องระวังสายตรงนี้ สายมันจะตึง พอสายตึงมันจะทำให้ขาดใน ก็เวลาประกอบเสร็จแล้วมีปัญหาเพราะฉะนั้นเวลาปลั๊กตัวไหนมันตึงเราก็พยายามที่จะดึงปลั๊กออกปลั๊กตัวนี้พยายามที่ปลดออก แล้วก็ เอาคานตัวนี้ออกมา คานออกมาเพื่อที่ดึงตู้นี้ออกมา เมื่อเราทำการปลดคานนี้แล้ว เราก็พยายามที่ยกขึ้น แล้วเอาตู้นั้นออกมาด้านล่าง ออกมาด้านล่างล่างใต้คานนั่นเอง และนี่ก็คือลักษณะของตู้แอร์ที่มี การเอาออกมาจากภายในรถ ก็มีชุด ฝามือก็เป็นชุดตู้แอร์ชุดซ้ายมือก็เป็นชุดพัดลมเดี๋ยวเราจะทำการรื้อให้ดู เมื่อออกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ และนี่ก็คือลักษณะของตู้แอร์ ด้านในก็จะบรรจุ คอยเย็นเอาไว้ ด้านใน และนี่คือลักษณะของตู้แอร์ ด้านในก็จะบรรจุคอยเย็นเอาไว้ ด้านใน ต่อไปก็จะเป็นการรื้อเอา ตู้แอร์นั้นที่บรรจุอยู่ด้านในนั้นออก วิธีการก็คือ คลายน็อตที่เป็น หัวเหลี่ยมนี้ออกแบบนี้ รอบๆแล้วก็แยกออกจากกัน และนี่ก็คือ ตู้ที่เราทำการถอด ออกมา วิธีสังเกตเบื้องต้นจากสายตานั่นคือถ้าตู้มีการรั่วไหลของน้ำยานั้นจะมีรอยซึมเยิ้ม จากที่เห็นนั้นเป็นรอย มีรอยซึมเยิ้มของน้ำยา นั่นคือที่มาของ ตู้แอร์นั้นมีการรั่วไหล ทำให้แอร์ไม่เย็นได้ เราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่เข้าไป ตู้แอร์ใหม่ที่สมบูรณ์นั้น เวลาเราไขน็อตตัวนี้ออกมา จะมีลมดันออกมาเพราะว่าด้านในนั้นบรรจุลมเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า ตู้แอร์นั้นยังสมบูรณ์ เมื่อเราคลายน็อตตัวนี้ออกก็จะมีลมดันออกมา ได้ยินไหมครับลมดัน นั่นแปลว่าตู้แอร์ตู้นี้ ยังมีประสิทธิภาพอยู่ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เหมือนกับ ที่ของเก่าเราถอดออกมา แล้วเราก็ใส่ของใหม่เข้าไป การใส่ของใหม่เข้าไปนั้นเราต้องจำรอย2รูนี้ นั่นคือที่มาของรูตำแหน่งเสียบเทอร์โมสตัท ถ้าเสียบเทอร์โมสตัทผิดด้าน ปกติเสียบด้านหน้าจะไปเสียบด้านหลัง ทำให้แอร์ไม่ตัด แอร์ทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องจำตำแหน่งเดิม ให้เสียบตำแหน่งเดิม ก็คือเสียบ ไว้ด้านหน้าก็คือลักษณะของมันก็จะ คว่ำลงนั้นเราต้องเสียบฝั่งตรงข้ามก็คือข้างหลังที่เรามองเห็นนั่นเอง ถ้าเราเสียบผิดแอร์จะทำงานตลอดเวลาแอร์จะไม่ตัด ก็คือเสียบแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ไปตำแหน่งคว่ำ แล้วเราก็ประกอบน็อตยึด เข้าไปเหมือนเดิม บริเวณรอบ ส่วนตำแหน่งวาล์วนั้นให้ใส่ที่หลังตอนประกอบชิ้นส่วนเข้าไปในรถแล้วเพราะวาล์วนั้นใส่นอกรถในตำแหน่งห้องเครื่องยนต์ก็คือจุดนี้นั่นเอง ใส่ที่หลัง อันนี้เป็นวาล์วตัวเก่าที่ผมเอามาให้ดูที่เราถอดออกมา แต่ว่าตอนใส่นั้น เราสามารถใส่ที่หลังได้ตอนประกอบชิ้นส่วนให้ครบแล้ว นี่ก็เป็น ตู้แอร์หรือชุดแอร์ที่เป็นอยู่ในตู้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะใส่เข้าไป เราทำการเปลี่ยนแล้ว สำหรับรถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋ง การประกอบตู้แอร์กลับคืนนั้นถ้าเกิดว่าแอร์นั้นไม่ทำงาน จะมีจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตนั่นก็คือปลั๊กตัวนี้ สำหรับรถยนต์โตโยต้าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรุ่นไหนก็ตาม มีความเป็นพิเศษก็คือจะมีปลั๊กตัวนี้บางคนลืมเสียบ ปลั๊กตัวนี้จะอยู่ตำแหน่งเมื่อเรานั่งอยู่ตำแหน่งคนขับ มันก็อยู่มุมล่างสุดติดกับตัวถังกับพื้น มองจะไม่เห็นแต่ถ้าก้มลงไปจะมองเห็นเป็นปลั๊กตัวนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อประกอบแล้วก็จะลืมจุดนี้เพราะทำให้ แอร์นั้นไม่ทำงานได้เป็นตัวควบคุมระบบการทำงานของแอร์ในรถยนต์โตโยต้าทุกรุ่น ต่อไปก็เป็นการประกอบ อันไหนถอดที่หลังให้ใส่ก่อน นั่นหมายถึงตู้แอร์ถอดที่หลังก็ต้องใส่เข้าไปก่อนคือตู้แอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน ตอนนี้เราได้ทำการใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ทำการยึดน็อต เหมือนดังเดิมที่เราถอดออกมา เมื่อเราประกอบชิ้นส่วนโครงสร้าง ที่จับยึดทุกอย่างหมายถึงตู้แอร์และ คานเหล็กตัวนี้แล้วให้แน่นเราก็ไปใส่วาล์วอยู่ข้างนอก เพื่อทำการตรวจสอบการรั่ว และนี่คือตำแหน่งวาล์ว เราต้องใส่ เราใส่ไปแล้วเราทดสอบการรั่ว ด้วยการเอาวาล์วตัวใหม่นั้นใส่เข้าไป หลังจากเราประกอบวาล์วเข้าที่เหมือนเดิมแล้วเราก็ใส่ท่อ ให้เหมือนเดิมแล้วเราก็ทำการตรวจรั่วอีกเราก็ทำการอัดลมเข้าไป สังเกตแล้วว่าอัดลมเข้าไปให้มันขึ้นถึง300 สังเกตได้ว่าตอนนี้เข็มกำลังขึ้นเรื่อยๆ ให้เข็มขึ้น300แล้วก็ปิด วาล์ว แล้วก็ดูอาการ เข็มนั้นตีกลับหรือไม่ ถ้าเข็มตีกลับฝั่งซ้ายแปลว่ารั่วถ้าเข็มอยู่คงเดิมแปลว่าไม่รั่ว และเมื่อเราประกอบตามขั้นตอนแล้ว ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ประกอบกลับคืน ให้ทุกท่านนั้นประกอบตามขั้นตอน ถอดก่อนใส่ที่หลังถอดที่หลังใส่ก่อน หลังจากนี้ไปเราก็จะเป็นการเติมน้ำยาให้ทุกท่านไปดูวิธีการเติมน้ำยา